คลิปที่ท่านจะได้รับชมต่อไปนี้ถ่ายทำเมื่อวันที่ เก้า กันยายนนะคะ อาจจะมีเนื้อหาหรือคำพูดที่ไม่สุภาพนิดหน่อยนะคะ ก็ดูเพื่อความบันเทิงแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่ออรรถรสนะคะทุกคน
เป็นแฟนกันได้ไหม เป็นแฟนกันได้ไหมได้
เป็นเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยไอ้สัตว์ผัวเก่ามึงก็ตั้งเยอะแยะไม่โทร
ที่อย่างนี้ด่าเก่งจังเลย เมื่อกี้ยังพูดดีๆอยู่เลย
กูพูดดีกับมึงตลอดคิดว่าการคุยของเราวันเนี้ยมันน่าจะเป็นความคุยแบบว่าบ้าบ้าบอๆไอ้เหี้ยโทรมาเพ้อเจ้อแบบเนี้ย
ไม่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 จริงจัง คิดมาแล้วเลยโทรไปอ่ะ
อ้าวแล้วมึงไม่คิดว่าตลอดเวลากูจะมีคนใหม่บ้างเหรอ
คิด
คิดแล้ว
คิดถึง
นั่นแน่
<laughs> เราสวัสดีแม่อบอประองค์กรบกรบคเนียตันแตรอยู่กับ PHANSUDA Channel โอเคค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับ PHANSUDA อีกแล้วนะคะ แขไขนะคะ ก็วันนี้เป็นแบบว่าวันที่ตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่าเป็นวันพิเศษวันหนึ่งสำหรับแขไขได้เลยก็คือวันนี้เป็นวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เป็นวันคล้ายวันเกิดของแขไขนั่นเอง นี้นะคะเป็นวันเกิดของเราเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ้ยเราอยากจะแบบ อัดคลิปอะไรสักคลิปนึงแต่ไปเจอคอนเทนต์อันนึงคือเป็นคอนเทนต์โทรไปแกล้งคนคุยเก่านะคะ แฟนเก่าว่าเออเนี่ยเออวันนี้วันเกิดนะ เราขออะไรอย่างนึงได้ไหมมาเป็นแฟนกันได้ไหมขอคบกันได้ไหมถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็จะอ้างว่าเหมือนจะแกล้งเขา หรืออาจจะแกล้งเรา อันนี้เราก็ไม่รู้ และเราก็จะมารอดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นนะคะ จะมีแบบดราม่าหรือจะมีน้ำตาหรือจะมีการถกเถียงด่ากันอะไรยังไงนะคะ ก็ต้องไปลุ้นเพราะว่าแขเองก็ยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ซึ่งคอนเทนต์เนี่ยเป็นคอนเทนต์ที่แขไม่อยากทำเลย แต่ว่าเออไหนๆก็เขียนเอาไว้ในสมุดไว้แล้วคือมัน list ไว้บ้างแล้วว่าจะทำอะไรบ้างมีคอนเทนต์อะไรบ้าง ก็เลยอ่ะสักหน่อยละกันลองดู ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แขไขด้วยนะคะทุกคน โอเคก็คือวันนี้แขแบบยืมโทรศัพท์แม่มานะ แล้วก็ได้เข้า Messenger ของตัวเอง ทำใจก่อนได้ไหมอ่ะ คือมันทำใจไม่ได้จริงๆอ่ะ คือเราจะโทรไปแล้วแบบมันจะเนียนไหม เขาต้องจับได้แน่ๆเลยอ่ะ หรือ หรือเขาจะตอบกลับมาว่ายังไง หรือเราจะโดนเขาด่าไปหรืออะไร <laughs> คิดไปหมดกังวลไปหมดแล้วเนี่ย คือเอาจริงๆป่ะ เราอะในความเป็นจริงแล้วอะเราไม่คิดจะโทรไปอยู่แล้วอะเออ เราไม่คิดจะไปพูดอะไรแบบนี้ไปใช้คำพูดอะไรแบบว่าอย่างนี้อยู่แล้วอะเข้าใจไหมทุกคน ก็คือมันเป็นคอนเทนต์นะทุกคน เราต้องนิ่ง acting acting การแสดง acting การแสดง acting อ่ะโอเคเดี๋ยว เอ้ยเราจะโทรนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าเขาจะรับสายหรือเปล่าเขาทำอะไรอยู่นะ อ่ะ
ฮัลโหลครับว่าไงครับ
ฮัลโหลอยู่ไหนอะ
ฮัลโหลว่าไง
เพิ่งตื่นเหรอ
ไม่ได้เพิ่งตื่นกูนอนเล่นอยู่สูง
อยู่คนเดียวเหรอ
อืม
มึง
บ้า เป็นโควิดอีกแล้ว
ไม่ใช่อุ้ยคนอะไรจะติดโควิดนักหนาวะ
อ้าวเฮียกูนึกว่าเป็นโควิดอีกแล้ว กูกูใจหายแวบเลย
ทำไมถ้าเป็นโควิดแล้วทำไม
ตายแล้วนี่ตายแล้วไม่เหลือ
ไม่ก็คือวันนี้อะมันเป็นวันเกิดไง
อืม
ก็เลยโทรหามึงเพราะว่ากูอะอยากจะขออะไรมึงสักอย่างหนึ่งได้ไหม
ไม่ได้
คือกูอะ ขอแค่อย่างเดียวเป็นของขวัญวันเกิดให้กูก็ได้
แล้วทำไมกูต้องให้มึงอ่ะ
กูแค่ขอมันเป็นวันเกิดกูขออย่างหนึ่งไม่ได้หรอ เป็นแฟนกับกูได้ไหม
อะไร
เป็นแฟนกับกูได้ไหม
เป็นเหี้ยอะไรของมึงอ่ะ จริงๆนะถ้ามึงขอแล้วมึงอยากได้จริงกูก็ให้มึงได้นะแต่ว่าพอถึงวันเกิดกูแล้วกูต้องขอมั้งนะ
ขอเลิกกับกูเหรอ
เปล่ากูจะไปขอเริ่มมึงทำไมล่ะกูก็ขอนี่อีกคนเนี่ย
อืมงั้นก็ไม่ต้องหรอก
หรือจะเห็นฉันนะเป็นของเล่นน่ะ
ได้ไหมขอเป็นแฟนได้ไหมพูดอีกรอบหนึ่งแล้วเนี่ย
พูดทีแบบอ่อนๆอ่อนๆนะน่ารักมากเลย แบบว่ากูได้ยินแล้วกูจะต้องแบบว่า กูจะได้ยินแล้วกูต้องแบบว่าระทวยเลยอะ
มันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ
แบบว่า กูต้องแบบต้องรีบต้องรีบแบบยอมเป็นแฟนมึงเลยอะไรแบบนั้น
กูอ้อนที่สุดแล้วจริง
เขาถามว่าอยากได้ไหมล่ะ
ทำไมอยากได้จะขอไหมล่ะ
ก็บอกให้อ่อนๆก่อนอ่อนๆ
ถ้าอ้อนเราเป็นปะล่ะ
ก็ต้องอ้อนก่อนไง
มึงอยากเป็นหรือเปล่า
แล้วกูถามว่ากูบอกมึงว่าให้ทำอะไร คุยกันไม่รู้เรื่องไปแล้วอย่างนี้ก็คงเป็นแฟนกันยากนะเพราะมันเหมือนเราคุยคนละเรื่องมันก็เข้าใจกันยากนะ
แฟนกันมันต้องรักกันก่อนหรือว่ามันเป็นก่อนแล้วค่อยรัก
ไม่รู้อะแต่ที่แน่ๆคือก่อน
ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้จริงๆหรอจริงๆเนี่ยขอร้องเลยอะ เป็นแฟนกันได้ไหมพอดีว่าแบบ กูแบบไม่เคยขอมึงเป็นแฟนเลยเว้ย
รำคาญ
เห็นไหมกูพูดยังไงมันก็ไม่ถูกใจมึงอะว่ากูคาดหวังกับมึงไหม
ไม่หรอกมึงก็แค่แบบว่าไม่มีอะไรทำมั้งกูว่า
ทำไมจะไม่มีอะไรทำไม่ได้ก็ไม่ได้ไม่เป็นไรหรอกจริงๆก็รู้อยู่แล้วแหละว่าโทรไปก็ต้องไม่ได้
คงว่างนะนะ ให้อย่างอื่นแทนได้ไหม
อะไรอย่างอื่น
เดี๋ยวถ่ายรูปส่งไปให้ กูหยอกเล่นนะไอ้สัตว์อย่าคาดหวังนะ
เราให้อะไรของขวัญวันเกิดเนี่ย
ก็ไม่ให้อะไรหรอก มึงจะบอกว่ามีความสุขมากๆนะ
ไม่ได้ กูจะปิดคลิปแล้วเร็วๆ
เป็นคลิปอะไร อ๋อยูทูบเบอร์
เร็วๆ
เป็นยูทูบเบอร์ซะแล้ว
ตอบมา
ไปดังซะแล้ว
มึงแค่ตอบว่าอะไร
เดี๋ยวกูจะ กูจะไปตามคอมเมนต์พวกนั้นกลับมาด่ามึงเดี๋ยวก่อน
ไม่ต้อง เร็วๆได้ไหมได้ไหมได้
อะไร เป็นเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยไอ้สัตว์ ผัวเก่ามึงก็ตั้งเยอะแยะไม่โทรโทรมาทำเหี้ยอะไรกู
ก็ผัวเก่าไง ไม่อันโทรหาคนเดียวโทรหาคนเดียว
อ่ะ
มีคนเดียว
เอาให้อย่างเอาตังค์ไหมเดี๋ยวโอนให้
เอาบอกรักก่อนดิ
อันนี้แหละ มึงเป็นพ่อกูเหรอมึงบอกต้องบอกแล้วมึงนะพ่อกูยังไม่เคยบอกรักพ่อกูเลย
<laughs>
มึงเป็นใคร ขนาดแม่อยู่กับกูทุกวันกูยังไม่บอกรักแม่กูเลยมึงเป็นใคร
เก่ง ที่อย่างเงี้ยมึง ที่อย่างเงี้ยพูดเก่งเลยสัส
ฮะ
ที่อย่างงี้ด่าเก่งจังเลยเมื่อกี้ยังพูดดีๆอยู่เลย
กูพูดดีกับมึงตลอด กูอะเป็นคนกูเป็นคนที่ให้อภัยคนง่ายไงถึงแม้ว่าใครจะทำอะไรไว้กูให้อภัยได้
ใช่กูก็เหมือนกันกูก็ให้อภัยมึง
กูบอกเลยว่าใครได้กูเป็นผัวนี่โคตรโชคดีเลยเหี้ยจริง
ก็นี่ไงก็ถามว่าของขวัญวันเกิดอะเป็นแฟนกันได้ไหมมึงก็ตอบมาสิ
กูนึกว่าเทพบุตรจุติลงมาในร่างคน
เป็นแฟนกันได้ไหม
ได้กูให้ได้มึงอยากได้ปะล่ะ
<laughs> เอ้าเป็นแล้วก็ต้องเป็นตลอดมันไม่เลิกนะ
อยากได้กูให้ ไม่ไม่ไม่
<laughs> บายบายก่อน
บายบาย
โอเคค่ะทุกคนก็ถือว่า อ่าเป็นโมเมนต์เป็นอรรถรสให้ทุกคนได้ดูกันเล็กๆน้อยๆนะคะคือตอนแรกตั้งใจว่าจะโทรหาประมาณสามคนเลยแหละแต่ว่าพอโทรหาคนนี้แล้วมันยาวค่ะทุกคนก็เลยแบบงั้นเดี๋ยวอีกสองคนหรือคนอื่นๆเอาไว้แบบว่าคนอื่นๆ เออเดี๋ยวเอาไว้แบบยกไป อี พี หน้าแล้วกันถ้าเกิดว่าทุกคนอยากให้มีอีกนะก็เลยโทรแค่คนเดียวนะคะวันนี้ซึ่งก็อย่างที่ทุกคนเห็นแล้วค่ะจะเป็นแบบนั้นแล้วก็เมื่อกี้นี้ก็ หลังไมค์ก็ต้องมาเคลียร์กันประดงประเด็นอะไรกันพอสมควรก็ยาวหน่อยก็เลยแบบติดไมค์ใหม่แต่งหน้าเพิ่มนิดนึงนะทุกคนไม่มีอะไรเปลี่ยนไปใช่ไหมปกติดีใช่ไหมคะทุกคนอ่ะโอเคก็ถือว่าเป็นคอนเทนต์ที่ไม่เคยคิดที่จะทำถ้ามันไม่จำเป็นเราก็ไม่อยากจะแบบไปยุ่งวุ่นวายกับชีวิตเขานะคะทุกคน ไว้ยกไป อี พี หน้าแล้วกันถ้าเกิดว่าทุกคนอยากให้มีอีกแต่ว่ากับคนนี้อาจจะแบบไม่โทรแล้วมันไส้มันพอ ก็ยังไงฝากทุกคนนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กับแขไขด้วย แขไขจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วก็ถ้าเกิดให้อยากอยากให้ทำคอนเทนต์นี้อีก ก็ช่วยกันแบบว่ากดไลค์เยอะๆ เรียกเพื่อนๆมากดแชร์กดแชร์ ค่ะ วันนี้นะคะ PHANSUDA Channel นะคะ แขไขก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกัน อี พี หน้านะคะ บ๊ายบาย